ในช่วงนี้วันนี้สภาความคิดจะได้สนทนากับเจ้าของร้านแคคตัสลุงเหน่ในประเด็นแคคตัสพลิกชีวิตสาวออฟฟิศสู่เจ้าของสวน ทางรายการได้เรียนเชิญคุณสุนทรียาฮวบดี หรือคุณจิ๊บสนทนาให้กับท่านผู้ฟังครับ สวัสดีครับคุณจิ๊บครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วยเล่าให้ฟังความเป็นมาก่อนจากสาวออฟฟิศมาเป็นเจ้าของสวนได้ยังไงเนี่ยครับคุณจิ๊บครับ
อ๋อค่ะ ก็คือตอนแรกเนี่ยเราก็เริ่มจากความชอบก่อน เราก็เริ่มสะสมก่อนนะคะ
ฮะ
แล้วก็พอมาวันหนึ่งคุณพ่อเกษียณพอดี
ครับ
เราก็อยากให้คุณพ่อเนี่ยมีมีเรียกว่าอะไรมีรายได้พิเศษรายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตั้ง
ฮะฮะ
ตั้งร้านขึ้นมาว่าแคคตัสลุงเหน่เพราะคุณพ่อชื่อเสน่ห์ก็
อ๋อ
<laughs> ค่ะ ก็เลยเออหาไม้อะที่เราสะสมไว้ที่เราที่เราแบบเลี้ยงเล่นๆไว้ ขยายพันธุ์มามาเล็กๆน้อยๆก็ให้คุณพ่อขายที่หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
หลังจากนั้นก็
บ้านอยู่แถวไหนครับ
อ่าแถวพระรามสองค่ะท่าข้าม
อ๋อครับ
ค่ะ ก็แล้วเราก็ก็ขายดีนะคะแบบเหมือนมีนักเรียนมีคนที่เขาชื่นชอบแคคตัสเนี่ยเขาก็แวะเวียนมาซื้ออยู่เรื่อยๆแล้วก็ไปเสาะแสวงหาพันธุ์ต่างๆจากที่นู่นที่นี่มามาขายเสริมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และขายเป็นยังไง ฮะ แล้วที่เรียกว่าสวนเนี่ยมันใช้พื้นที่อะไรยังไงบ้างครับ
ก็อย่างตอนแรกเนี่ยเราก็ทำแค่เล็กๆมีโรงเรือนเล็กๆเพราะว่าต้นไม้เออแคคตัสนะถ้ามันอยู่ในโรงเรือนเนี่ยมันจะสวยคือมันจะป้องกันแดดกันฝนกันเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยได้เราก็เลยมีโรงเรือนเล็กๆก่อนหลังจากนั้นเราก็เพาะขยายพันธุ์มาเรื่อยๆจากการเพาะเมล็ดบ้างจากการชำหน่อบ้าง
ฮะ ฮะ ครับ ฮะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเพิ่มปริมาณต้นไม้มากขึ้นนะคะคือทำต่อเนื่องเรื่อยๆ
แล้วมันได้ผลดีมากน้อยขนาดไหนยังไงจนถึงใช้คำว่าพลิกชีวิตได้เลยเนี่ยครับคุณจิ๊บครับ
ค่ะ คืออย่างจิ๊บคิดว่าอย่างเราแค่อยากได้หารายได้เสริมจากการทำงานประจำอะค่ะ เพราะว่าการ
ฮะ
ขายขายแคคตัสก็เหมือนการขายของทั่วไปอะแต่พอดีแคคตัสเนี่ยมันเป็นเป็นไม้เป็นต้นไม้ที่เราชอบ
ฮะ
ต้นไม้ที่เรารัก
ฮะ
เราก็เลยคิดว่าเออเอามาขายเพื่อนที่ออฟฟิศบ้างช่วงแรกๆอะนะคะ ขายเพื่อนที่ออฟฟิศขายโพสต์ขายในเพจบ้างอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆพอพอที่จะแค่คิดว่ามีค่าน้ำมันอ่ะอะช่วยค่าน้ำมันไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะฮะ ฮะ ฮะ
แล้วพอรู้สึกว่ามันปีสองปีกว่า ปีสองปีหลังจากที่ทำอ่ะมันให้มันดีขึ้น
อืม
มันแบบ มันมันอย่างอย่างว่าลูกค้าติดใจลูกค้าเขาก็กลับมาซื้อเราอีกหนึ่งเราขายถูกด้วย เพราะว่าหนึ่งเราทำเองสองไม้เราแข็งแรง
ฮะ ครับ
ก็เป็นการพูดปากต่อปากกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มีออเดอร์เข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วยิ่งช่วง
นี่ราคา ราคาที่ว่าถูกนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะในที่สวนเราจะที่ร้านเราเนี่ยจะเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทถ้าขายส่งเนี่ยก็สิบกว่าบาท
อ๋อ
ค่ะก็เลยแบบคนคนทั่วไปก็จับต้องได้ค่ะพี่เพราะว่า
ฮ่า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 
อย่างบางทีเราอยู่คอนโดอยู่บ้านเนี่ยพื้นที่เราปลูกต้นไม้ไม่มีใช่ป่ะเราก็แบบ
อืม ครับ
อยากหาต้นไม้เล็กๆไปวางหน้าโต๊ะไปวางหน้าบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ทุกคนก็หยิบจับจับต้องได้เพราะว่ามันแค่สิบบาทยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ฮ่าฮ่า ครับ แล้วเลี้ยงยากไหมครับ
อย่างการเลี้ยงคือถ้าเราเข้าใจเขาเนี่ย ก็ไม่ยากแต่ถ้าไม่เข้าใจอะก็ยาก
มันอยู่ตรงไหนที่จะเห็นว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจเนี่ยครับ
ก็อย่างสมมติแคคตัสเนี่ยเขาเป็นพืชอวบน้ำใช่ไหมคะเขาไม่ชอบน้ำบางคนก็ชอบ
ฮ่า ฮ่า
ชอบ
ชอบไปเอารดน้ำ
อ่ารดน้ำอ่ารดน้ำเยอะ
<chuckles>
<laughs> แบบว่าเฮ้ยเห็นกลัวว่าเขาจะขาดน้ำอะไรเงี้ยแต่จริงๆตัวเขาอะตัวเขามีน้ำเยอะอยู่แล้ว
ฮ่า ใช
พอเราไปร่ดน้ำมากๆก็เน่า แล้วบ้านเราอะร้อนชื้นเนาะ
ฮ่า
ฝนก็ตกบ้างอะไรบ้างก็มีเชื้อลงเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮ่า ฮ่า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 
ก็ก็จะทำให้ตายคือถ้าเรารู้ว่าเออเขาไม่ค่อยชอบน้ำรดน้ำอาทิตย์ละครั้งก็พอเขาชอบแดดเราก็ตากแดดช่วงเช้าก็ได้หรือว่า อ่าถ้าถ้าแดดร้อยแดดร้อยเลยเนี่ย จิ๊บก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันบ้านเรามันก็แรงเกินไป ถ้าระเบียงบ้านอะไรเงี้ยพอได้
หมายถึงว่า เอาออกแดดไม่นานในช่วงเช้าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
อ่าใช่ค่ะ
ต้องใช้ปุ๋ยใช้ยาอะไรด้วยไหม
ก็มีบ้างค่ะปุ๋ยที่จิ๊บใช้ก็จะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ ปุ๋ยเม็ดเหลืองๆอะค่ะแล้วก็ดินมูลไส้เดือน
ฮะ ครับ อืม
เนี่ยค่ะถ้าเขาสมบูรณ์เขาอะไรแบบ เลี้ยงที่เหมาะสมสมบูรณ์เรียบร้อยเขาก็จะออกดอกออกผลให้เราเห็นได้เองค่ะ
อ๋อ อย่างดอกที่เห็นในภาพเนี่ยมี ออกกันเป็นประจำหรือว่ามันมีฤดูอะไรยังไงไหมครับ
ค่ะอ่าจริงๆแล้วอ่ะแคคตัสเนี่ยเขาจะมีฤดูของเขา อย่างช่วงหน้าร้อนก็จะเป็นพวกยิมโนคาเลเซียม
ครับ
อย่างช่วงหน้า
ฮะอ๋อแล้วแต่พันธุ์นะฮะ
อย่างช่วงหน้าหนาวอ่าใช่พวกอย่างช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็จะเป็นพวกแมมมิเลียออกเยอะ แต่ก็คือมันก็มีประปรายออกบ้างเนี่ยแต่ก็ไม่ใช่ฤดูเขาคือเหมือนมันออกนอกฤดูอะนะถ้าถ้าเราเห็นช่วงเนี้ย
อืม ฮะ
แต่ว่าถ้าช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นพวกแมมมิเลียช่วงพฤษภามิถุนาเนี่ยก็จะเป็นพวกโลบีเวีย
ฮะฮะ
เขาจะมีฤดูของเขาอยู่ค่ะ
ครับ ตอนนี้ถือว่ารายได้เราทำเป็นงานหลักไม่ใช่งานเสริมเลยได้ไหม
ได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้จริงๆจิ๊บลาออกแล้ว ลาออกจากงานประจำเลยแล้วก็แบบ
อ๋อ
มาทำตรงนี้เต็มตัวเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะมันคือมันดีอะค่ะพี่
นอกจากขายที่ นอกจากขายที่หน้าร้านแล้วเรายังมีการส่ง หรือว่าขายตามออนไลน์ด้วยไหมครับ
ค่ะมีค่ะคือช่วงณตอนนี้เลยนะคะช่วงนี้มีลูกค้าสนใจทางออนไลน์แล้วก็ inbox เข้ามาถามเยอะ ก็เราก็ส่งรูปให้เลือกอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ลูกค้าก็ชี้ชี้ชี้มาแล้วก็ก็
ฮะ
อ่ะสรุปยอดให้เขาแล้วก็ส่งไปรษณีย์ให้เขาลูกค้าก็ happy อะไรเงี้ยพี่แล้วก็มียังมีต่างชาติด้วยนะคะ พอช่วงนี้พอประเทศเปิดแล้วใช่ไหมเราก็มีการออกงานแฟร์
อืม
งานแฟร์ตามตามห้างอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะได้ออเดอร์ลูกค้าต่างชาติจะเป็นพวกมาเลฟิลิปปินส์ซะส่วนใหญ่ช่วงเนี้ยนะคะ
อืม
ก็ถือว่าดีมาก
ก็ ใช้ เพจ Facebook ว่าแคคตัสลุงเหน่เนาะ
ใช่ค่ะใช่
ในนี้ก็สามารถจะดูว่าชอบชอบแบบไหนรวมทั้งการสั่งได้เลยสั่งซื้อได้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
การค่าส่งนี่แพงไหมครับ น้ำหนักเยอะไหม
ค่าส่ง ก็ถ้าเป็นแบบ bare root ก็คือถอดล้างรากไปเนี่ยมันก็จะไม่แพงมากก็อยู่ที่ ห้าสิบหกสิบบาทแต่ว่าถ้าส่งทั้งกระถางซึ่งมีดินด้วยมันก็จะหนักหน่อยก็อาจจะเป็นแบบร้อยหนึ่ง
อ๋อ
อะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ก็คุ้มค่ากว่าที่เราจะแบบเหมือนไกลอยู่ที่ไกลๆอย่างเงี้ยอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คุ้มค่ากว่า
ฮะ อืม เพราะฉะนั้นตอนช่วงโควิดนี่ไม่กระทบดีครับ
ช่วงโควิดถือว่าเป็นช่วงนาทีทองเลยดีกว่าค่ะพี่
<laughs> นาทีทองเลยนะ
<laughs> นาทีทองเลยเพราะว่าเอาจริงๆนะคะคือช่วงนั้นเนี่ยคนไม่ได้ออกจากบ้าน
<laughs> ครับ
แล้วก็มีเวลาที่จะแบบแต่งบ้านแล้วก็แบบเหมือนกับว่า
ใช่
เหมือนเราอ่ะเฮ้ยเราเบื่อใช่ป่ะเราก็เปิดเปิดเพจเปิดดูเฮ้ยต้นไม้น่ารักต้นไม้แบบเฮ้ยน่าเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแต่งบ้านดีกว่าช่วงนั้นขายดีมากค่ะพี่
เออ ครับ
ขายดีจนต้องต้องลาออกอ่ะ
แล้วต้องแต่งบ้านเองด้วยนะให้คนอื่นมาแต่งก็กลัวติดโควิดอีกนะ
ใช่ <laughs> ใช่ก็ก็เลยเออหาต้นไม้เองดีกว่าเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่งบ้านแบบ
<laughs> เออ
คนอ่ะถือว่า เป็นผลพลอยได้ก็แล้วกันนะอย่างน้อยมันก็ยังเป็นผลพลอยได้ที่เราได้แต่งบ้านนะเนาะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ฮ่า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  แล้วพอ โควิดเริ่มซาไปนี่กลับสู่ภาวะปกติหรือยังไงหรือว่าก็ยังต่อเนื่องดีต่อ
ค่ะก็อาจจะมีช่วงช่วงขาลงอ่าต้นไม้ก็เป็นช่วงขาลงก็คือคนก็ซื้อน้อยมีค่ะก็คือซื้อน้อยลงแต่ว่าถามว่า
พอมีด้วยเหรอ
ซื้อน้อยลงกว่าตอนที่แค่มีโควิดแต่ไม่ได้น้อยลงไปกว่าก่อนที่จะมีโควิด
อ๋อ
คือกลับมาสู่ปกติเหมือนเดิมค่ะ
ฮ่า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  ม
อ่าแบบนั้นี
คนที่ ทำด้านนี้ค้าขายด้านนี้เยอะไหมครับคุณจิ๊บครับ
ค่ะ ตอนนี้ถือว่าเยอะค่ะ
ฮะ
หลาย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 ท่านที่แบบที่มีมีอาชีพเป็นงานพนักงานประจำเหมือนจิ๊บมาแล้วก็เขาก็มีใจรักในการปลูกต้นไม้การปลูกแคคตัสอะไรอย่างเงี้ย
อืม ฮะ
เพราะว่าหนึ่งอ่ะแคคตัสมันไม่ต้องดูแลมาก
ฮะ ฮะ
ไม่ต้องดูแลมากคือแบบเหมือนกับว่าไม่ต้องรดน้ำทุกวัน อ่ะ
ฮะ
คนก็จะมีเวลา
ฮะฮะ
แล้วก็มันใช้ระยะเวลานาน ก็ปลูกเล่นๆปลูกไปเรื่อยๆ แล้วก็เขาก็ผันตัวมาเป็นพ่อค้าแม่ค้า เป็นรายได้เสริมมีหลายมีหลายคนเลยค่ะ
อืม
ตอนเนี้ย
ถ้าเทียบกัน
ที่หัน อืม
ในแง่ที่คุณจิ๊บอาจจะคิดเองรู้สึกเองว่าของเราเนี่ยสามารถจะแข่งขันได้ดีเนี่ยจะเป็นประเด็นอะไรยังไงบ้างครับคุณจิ๊บครับ
ค่ะ คืออย่างตอนนี้ที่คิดว่าแข่งขันกันในในระหว่างคนที่ทำค้าขายในด้านนี้นะคะทำสวนอ่ะ
ครับ
คือ
ฮะ
ความแข็งแรงของต้นไม้ ความสวยของต้นไม้
อ๋อ ฮะ
วัดกันที่คุณภาพ คือไม้มันก็จะเหมือนกันหมดแหละค่ะ แต่ละสายพันธุ์อะไรเงี้ย
ครับ
แต่ว่าเรา
ฮะ
เราเลี้ยงแข็งแรงไหม เลี้ยงมีปลอดโรคปลอดอะไรไหม
อืม
แล้วก็ต้นไม้โตสวยดีไหม เน้นกันตรงนี้ค่ะ
ฮะ ความแข็งแรงก็ขึ้นอยู่กับว่าน้ำพอดีแดดพอดี
อ่า ใช่
ที่จะบำรุงเขาก็พอดีอะไรอย่างนั้นนะนะ
ใช่ค่ะพี่
พอเราเลี้ยงไปนานๆเราจะ มีประสบการณ์เรื่องนี้โดยตรงใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือ เหมือนกับที่ที่บางทีเราพูดเงี้ย พูดพูดไปเหมือนง่ายนะ แต่มันลองทำจริงอ่ะมันจะเจอปัญหาทีละเล็กละน้อย
ฮะ
เราก็ค่อยๆแก้ไป
ฮะฮะฮะ
ค่อยๆแก้ไปเรื่อยๆ แล้วมันจะทำให้เราให้เราเก่งขึ้น แต่ว่า
ฮะ
จุดหนึ่งคือต้องลงมือทำก่อน ถ้าไม่ลงมือทำมันจะไม่รู้เลยว่า
อืม
เอ้ยมันเหมาะกับ
ใช่ใช่ใช่
ตรงพื้นบ้านที่บ้านเราไหมแดดที่บ้านเราเหมาะสมไหมอะไรแบบเนี้ย
อืม
อากาศอากาศที่บ้านเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องทดลองทำค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ ในส่วนของคุณจิ๊บเองภาวะที่ประสบมาอะไรคือความหนักความยากที่สุดครับในรอบสองสามปีเนี้ยครับ
ความหนักความยากคือ อ่า แต่จริงๆแล้วจิ๊บก็ไม่ได้มองว่ามันมันเป็นปัญหาใหญ่นะคะ มันก็คือปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆก็มีบ้าง
ครับ
ช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน ต้นไม้ก็มีการช็อกการเน่า
ฮ่า
ติดเชื้อรากันอะไรอย่างเงี้ย
ฮ่า
มันก็มีวางที่แดดที่ไม่เหมาะสม
ฮ่าฮ่า
มันก็ทำให้ต้นไม้ไม่สวยต้นไม้ยืด
ฮ่า
การ ขนส่งบริษัทนี้เราเราเราส่งขนขนส่งบริษัทนี้มันล่าช้ามันไปติดขัด มันก็มีบ้าง แต่ปัญหามันแค่เล็กๆน้อยๆเราค่อยๆแก้กันไป จิ๊บก็คิดว่า
ฮ่าฮ่า
คิดว่าคือปัญหามันมีทางแก้อะแค่เราเราเราอยู่เฉยๆแล้วก็ตั้งสติอะไรแบบเนี้ย
ฮ่า
คือถ้าเรามีสตินะ ทุกอย่างมันไปได้ มันแก้ไขได้หมดนะคะพี่
ครับผม อยากจะ ถ่ายทอดอะไรที่เป็นประสบการณ์ที่สำคัญให้กับผู้ที่อยากจะทำธุรกิจด้วยตัวเองในยุคสมัยนี้ อยากจะขอให้ช่วยถ่ายทอดให้กันและกันด้วยครับ เชิญครับคุณจิ๊บครับ
ค่ะ ก็อย่างอย่างตัวจิ๊บเนี่ย คือบางคนคิดว่าเอ้ย เรามีทุนนะสิ จริงๆไม่ใช่ จิ๊บค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆ ค่อยๆเริ่ม
ฮะ
แล้วก็อดทน อดทนกับความท้อแท้ของตัวเอง ความพ่ายแพ้ มันก็มีบ้างอะพี่ที่แบบ เอ้ย ทำไมมันขายไม่ได้วะ ทำไมเรา
อืม
เอ๊ะ ทำไมต้นไม้เราไม่สวยเราโพสต์ไปทำไมคนไม่เห็นไม่อะไรอย่างเงี้ย อย่าเพิ่งท้อ
อืม
คนส่วนใหญ่เจออุปสรรคแรกๆก็ท้อแล้ว
ฮะ
ไอ้ความท้ออ่ะ เราผันออกมาเริ่มใหม่ ทำใหม่ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้ดีกว่า เพราะว่า
อืม
อยากให้กำลังใจกันนะคะ คือตอนเนี้ย ภาวะแบบเนี้ยบางทีเศรษฐกิจ เราก็รู้อยู่ว่า
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ปัจจัยสี่ที่คนจำเป็นต้องมาซื้อถูกไหม แต่ว่าทำยังไงให้มันอยู่รอดในช่วงนี้
ฮะ
มันมีท้ออยู่แล้วแหละ
อืม
ต้นไม้ที่เราที่เราขายไม่ได้ อย่าเพิ่งท้อ ต้นไม้มันค่อยๆโต
ฮะ
มันอดทน เราก็ต้องอดทนเหมือนต้นไม้ที่เราเลี้ยงเนี่ย
อืม
อดทนสักหน่อย เดี๋ยวมันก็จะมีทางทางสว่างเองอะค่ะ อย่าเพิ่งอย่าไปท้อตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ เป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่ามากเลยใช้คำว่าพลิกชีวิตได้จริงๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็กิจการดีๆคิดดีๆเจริญรุ่งเรืองครับ
ค่ะ ต้องคิดบวกไว้ก่อนนะพี่ช่วงเนี้ย
<laughs> ขอบคุณมากนะครับคุณจิ๊บครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณสุนทรียาฮวบดีหรือคุณจิ๊บเจ้าของร้านแคคตัสลุงเหน่ประเด็นแคคตัสพลิกชีวิตสาวออฟฟิศสู่เจ้าของสวนก็อย่างที่เรียนไปนะครับว่าดูได้ในเพจ Facebook แคคตัสลุงเหน่